ลักษณะตราสารเจ็ดเป็นเรื่องของ หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจกับตัวแทนนะครับฝากดู ตัวแทนก็จะเป็นตราสารยี่สิบเอ็ดไปนู่นเลยครับ
อาจารย์คะ แล้วตราสารตัวแทนกับตราสารมอบอำนาจต่างกันอย่างไรคะ
คือตัวแทนเป็นสัญญามอบอำนาจเป็นคำฝ่ายเดียว นะตัวแทนมันเป็น เป็นสัญญาตั้งตัวแทน เป็นสัญญาต่างตอบแทน ตัวแทนก็มักจะมีสินจ้าง นะมอบอำนาจอาจไม่มี หรือจะมีก็ได้นะแต่ส่วนมากมอบอำนาจไม่มี